<coughs> เมื่อคนทั้งหลายเลือกก้าวไกล หวังได้พิธาเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย และอีกพรรคใหญ่ฝั่งประชาธิปไตยคือพรรคเพื่อไทยได้อันดับ 2 เข้ารวมกัน เซ็น MOU ร่วมจัดตั้งรัฐบาลแปดพรรค เสนอพิธารอบแรกโหวตไม่ผ่าน สว. ประธานรัฐสภาอีหยังวะ โหวตซ้ำไม่ได้ขัดญัตติว่าซั่น คำสั่งศาลให้พิธาหยุดก่อน หยุดการปฏิบัติหน้าที่ สส. สส. ของประชาชน สส. พรรคอันดับ 1 สส. แคนดิเดตนายกถูกเชิญออกสภา ว่าแก้มาตรา 112 หาว่าล้มล้างการปกครอง ดีลลับโทรนาบอยากกลับบ้าน ฉีก MOU ไหว้หนูอนุทิน <coughs> เพลงนี้ก่อน เดี๋ยวพูดเยอะอยู่เดี๋ยวหลง ครับ ดีครับ ตอนนี้นะครับ เราอยู่ที่อาร์มระงมยังเจอ เชียงกงอุดร อังคารที่ 27 นะ พฤษภานะ 2568 นะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 3 โมงครึ่งแล้วนะ ก็แค่นี้เราจะมาแนะนำแล้วก็นำเสนอนะ แล้วก็ให้ความรู้นะ แก่ท่านที่ตัดรถนะ ท่านที่หาตัดรถนะ แล้วก็ท่านที่หาไปอะไรไปลงทางเรือด้วยนะ ลงเรือนะ เนี่ย แล้วก็ให้ความรู้กับท่านสุภาพสตรีที่ดันอะไหล่ช่วยสามีนะ แล้วก็ท่านที่อยากจะทำอาชีพแบบเราด้วยนะ ก็แค่ บางทีงานรถเนี่ยนะ พอมันตัดลงมาหรือว่ามันปลดลงมาจากรถแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้ไปใช้กับรถทั้งหมดนะ มันก็ยังไปทางเรือได้ด้วยนะ นี่ก็แค่เราจะบอกแบบนี้นะ เผื่อท่านที่มีอะไหล่กองเยอะ แถวทางใต้นะ ใกล้ทะเลนะ หรือก็บางท่านที่ตัดรถด้วยนะ ได้รถเก่าหกล้อ 6 น็อต 8 น็อตก็ดีนะ รุ่นนี้เรียกว่ารุ่น KL นะ CJKL ก็คือเมื่อเดือนก่อนนู้นนะ มีลูกค้าทางใต้เขาถามมา จะไปหาเพลาไปอวนเนี่ย ปั่นอวนเนี่ย งานเรือนะ ราคาที่ไม่แพงมากนะ แล้วก็ลูกไม่ใหญ่โตเกินไป ตอนนั้นเรานึกไม่ออก ก็หาของถูก แต่บ้านเรามีตัดแต่พวกคอนดอร์นะ ก็เลยว่ามันจะหา บางทีมันขาดของจะยุ่ง ก็เลยเห็นเศษของที่บ้านเนี่ยนะ อันนี้นะ คือลูกไม่โตมาก แล้วก็ไม่แพง ลูกจะพอกับพวกกันฮีโน่ FC 9G เนี่ยนะ แล้วก็พวกอีซู ABR ต่างๆ เนี่ยนะ เนี่ยนะ บอกกันแนะนำกันใช้แบบนี้นะครับนะ ถ้าท่านอยู่ใกล้ที่บ้านท่านก็ไปหาดูนะ หรือว่าใครไปหาก็แนะนำกันแบบนี้นะ ฮีโน่ KL นะครับนะ มันจะขนานเดียวกับพวกกัน ก่อนจะเป็น FC เมกาต่างๆ นี่แหละ นี่นะ กรณีเราตัดมาจากรถแล้วนะ ท่านสังเกตแบบนี้นะ นี่ น็อตจอจะเป็นหลุมแบบนี้นะ หลุมมั่งเรียบมั่งอะนะ น็อตขันเบอร์ 17 ลวด สมัยก่อนที่เราวิ่งหัดทำอะไรใหม่เมื่อปี 57 58 เนี่ยนะ เขาบอกแล้วว่าพวก FC ซีลบาง ซีลเล็กเนี่ยนะ แล้วก็เรียกตามเข้ามานะ จนมารู้ชื่อจริงเมื่อปีที่แล้วเราเบิกกะโหลกมันมาทำเนี่ยนะ เห็นข้างกล่องว่า 4JKL นะ ทีนี้พอเขาไปงานเรือไปอวนเนี่ยนะ เขาจะไม่ใช้อุปกรณ์จานดุมแผงเบรกแบบเส้นเต็มแบบนี้นะ เขาจะเอาตัดประมาณนี้แหละครับ อันนี้เพลาที่เราเทิร์นมาเราตัดคอไปแล้วนะ เนี่ยเขาก็จะไปตัดประมาณช่วงนี้แหละ สองทางตัดเหมือนกัน แล้วก็จะไปใส่เพลาข้าง ไปแปลงนะ พูดง่ายๆ ไปแปลง นี่นะ ให้ข้อมูลเชิงลึกก็คือท่านดูแบบนี้นะ น็อต 10 รู เป็นเปเปอร์ รูเว้นรูนะ เปเปอร์เพื่อจะใส่แหวนเล็บม้ามันเนี่ยนะ น็อตขันเบอร์ 17 หรือไงนะ เนี่ยนะ แล้วก็ชักเพลาข้างวัดได้ 35 มั่ง 36 มั่ง 37 มั่ง กระทั่งมี 34 นะ 34 35 36 37 มันหลายขนาดกว้างแคบนะ นับไปเพลาข้างได้ 24 ฟัน ก็คือจะมาเข้ากับดอกจอกตัวนี้ 24 ฟันนี่นะ ดอกจอกชุดนี้เท่า FC ทุกประการ ผิดแต่ว่าร่องดอกจอกมันแค่ 24 นะ FC มัน 27 เนี่ยนะ ตัวนี้ฟันลึกและฟันยาวนะ นี่นะ มันจะลูกไม่โตเกินไป มันจะดูไม่หนักด้วยนะ เนี่ย และราคาจะไม่แพง เพราะบ้านเรามันตัดลงมาไม่ค่อยได้ขายรุ่นเนี้ยนะ เฟืองท้ายที่เจก็ 839 ทด 4.8 939 ทด 4.3 มันนะ เนี่ย แนะนำกันหาใช้แบบนี้นะครับ อยู่ใกล้ที่ไหนท่านหาดูใกล้บ้านท่านนะ ถ้าเราให้เราส่งให้เนี่ย ประมาณเนี้ย เฟืองท้ายลูกหนึ่งติดกระโปรงไปแบบเนี้ยนะ เพลาข้างยัดไปสองเส้น ในเฟืองท้ายมีดอกจอก มีจานเฟืองครบเลยนะ เป็นลูกยัดเข้าไปเนี่ยนะ เพลาข้างสองเส้นยัดเข้าไปเนี่ย เราขายได้ 12,000 นะ นี่ เพราะมันไม่มีโอกาสจะไปขึ้นรถใช้งานน้อยแล้วนะ เอาขึ้นรถดินบ้านเราไปใส่แทน FC เนี่ย มันต้องไปดอกจอก เปลี่ยนดอกจอก 27 ร่องด้วยนะ เนี่ย มันหากันง่ายนะ แม้แต่ท่านที่มีกองอยู่ ไม่มีโครงเสื้อมันโดยตรง ท่านก็ไม่ใส่พวก FC 9J เนี่ยนะ อันนี้ที่เราใส่ไว้ก็เป็น FC 9J นี่นะ เนี่ย ที่ตัดคอต่างๆ ที่มันแตกมาเนี่ยนะ แล้วก็มีหลายโครงอยู่นะ เนี่ย เขาไปก็จะไปใช้ตัดประมาณนี้ ก็ไปแปลง ไปอวน ไปปั่น ไปลาก ไปอวนอะไรนี่นะ งานเรือนะ ลงทะเลไปนู่นนะ ท่านที่มีลูกค้าแถวใต้ ท่านลองแนะนำกันไปใช้แบบนี้ดูนะครับนะ มันจะถูกกันนะ แล้วก็อะไหล่มันจะมีให้เบิกนะ บ้านเรายังมีอะไหล่พวกนี้กองอยู่ เพลาข้างต่างๆ ชุดเนี้ยนะ มีอะไหล่สำรองทดแทนได้นะ อยู่ใกล้บ้านท่าน ท่านมีก็ไปหาไปดูนะ ส่วนราคาไม่รู้ว่าขายกันเท่าไหร่ ท่านก็ไปหาราคากันเองอะนะ ถ้าเรามี ถ้าสั่งเราก็บอก 12,000 อะนะ เนี่ย นะ ลองดูนะครับ 0854821238 นะครับ ดีครับ